สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกไปทำบุญกันนะคะ
ไปทำบุญทำบุญเจ้า
ไปเลย ไปด้วยกันเลยค่ะ วันออกพรรษานะจ๊ะวันนี้ นั่งรถเมล์ไปค่ะ สิงคโปร์เรานั่งรถเมล์ไป วันนี้จะไปที่ อ่า วัดป่าเลไลค่ะ อยู่แถวเบดกเนี่ยค่ะ มาแล้วก็มาเจอเพื่อน ถึงแล้วค่ะวัด มาเจอเพื่อนด้วย เพื่อนก็มาด้วยกันค่ะ แดดก็จะร้อนนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่ มาถึงวัดแล้ว เข้าไปในวัดกันเลยค่ะ
ถึงแล้วเจ้ามาวัดทำบุญ
เข้ามาตรงที่โบสถ์ใช่ไหม เขาเรียกว่าโบสถ์เนาะ ก็ชมความงามที่ในโบสถ์นะคะ ก็สวยมาก
วันนี้มาทำบุญนะคะ วันออกพรรษา
ก็เหมือนที่ไทยเลยค่ะ
ก็คือมาที่วัดป่าเลไล
บรรยากาศก็เย็นสบาย มาถึงก็ไหว้พระก่อนนะคะ
อยู่สิงคโปร์นี่แหละค่ะ
ชมบรรยากาศในในโบสถ์ในวัดเลยค่ะ
มาทำบุญ
สวยไหมคะ อาจจะไม่เหมือนที่ไทยเนาะ แต่ก็สวยใช้ได้เลยค่ะ
ทำบุญค่ะ
เย็นดีค่ะข้างในวัด แต่ข้างนอกแดดก็จะร้อนนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปถวายสังฆทานด้วยกันนะคะ คนก็มาเยอะเลยก็ต้องต่อแถวกัน ก็ถวายเป็นพวก ของแห้งทั้งหลายนะคะ ถวายแล้วก็ท่านก็ให้พร อันนี้ก็เอาน้ำไปกรวด กรวดน้ำ กรวดน้ำลงดินค่ะ ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ผู้ล่วงลับ ผีไม่มีญาติ แล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ชีวิตของลูก มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเถอะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน